คนนะครับวันนี้อยู่กับผม Mr.ธัชเอง วันนี้ผมจะมาเล่นเกมสเลนดริน่าห้องใต้ดิน แต่อยู่ใน Roblox ผมเป็นยูทูบเบอร์ใหม่ เลยอาจจะพูดขัดขัดๆและถ้ากล้องไม่ติด ถือว่าผมซวย โอเค ไป เริ่มกันเลยนะ โหมดแล้วเนี่ย Single Player Chapter 1ไปอย่างผมต้อง normal รอโหลดอีก 20 ปี โอ้ my god สุดยอดเน็ต โอ้ สุดยอดเน็ตจริงๆครับเนี่ย นี่ exit นี่ exit ครับ exit ประตูทางออก You find me to ก็ช่างเถอะ นี่เป็นการเล่นครั้งแรกของผม และแน่นอน ผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยออก เราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ขอร้องเซรีน่า ผมหลานยายนะ ผมหลานยายเหมือนเซรีน่านั่นแหละ ขอร้องเซรีน่าอย่าโอ้ยอย่าทำแก <laughs> โอ้ my god นี่ก็หลานยายเหมือนกันนะ ทางตัน <laughs> ไม่เอา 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 ขอร้องเซรีน่าไม่เอา อย่าทำกับผมอย่างนี้เซรีน่า ผมรู้จักกับยายนะ ผมจะไปฟ้องยายแน่ เซรีน่า ผมจะไปฟ้องยาย <laughs> ผมจะไปฟ้องยาย แล้วมีแผนที่ให้ไหมเนี่ย เหมือนน่าจะไม่ โอ้ ผมเจออีกสมุดละ อันที่สอง โอเค ต่อไป ไม่มีว่างเปล่า ผมเจอภาพไม่โหลด โอ้ย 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 ตกใจ อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย โอ้ย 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 ไม่เอา โอ้โหเลยนะจะทำกับพี่อย่างนี้ อย่าทำแบบนี้ อย่าทำขอร้อง โอ้ย ตกใจ โอ้ โอ้ย โดนหลายรอบแล้ว ขอร้อง อย่าทำกับพี่อย่างนี้ ขอร้องหลานยายเหมือนกัน หัวใจจะวาย เปิดมายังไม่เจอกุญแจ โอ้ยเจอสักที เจอแล้ว โอ้ ใครก็ได้ช่วยด้วย อย่าแกล้งพี่อย่างนี้ดิพี่กลัวเหมือนกัน พี่ขอโทษ ที่พี่ขโมยตุ๊กตาหมีไปตอนนั้น ขอร้องอย่าทำกับพี่อย่างนี้ พี่ขอโทษจริงๆพี่ขอโทษ ขอโทษพี่ขอโทษจริงๆน้องอย่าทำกับพี่อย่างนี้นะ โอ้ยเอาอีกแล้วน้องเอาอีกแล้ว โอ้ยหลานยายเหมือนกัน ตอนนั้นประตูห้องไหนนะ ท่านผู้ชมผมจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้ <laughs> ผมจำไม่ได้โอ้นี่ไงเจอแล้วครับ What the hell what กุญแจเปิดห้องได้กุญแจ เจริญพร ผมงงผมก็งงเหมือนกัน ยังมีห้องหนึ่งที่เจอตอนนั้นนี่ห้องนี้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  เสียงเริ่มเด๋อ เสียงผมเริ่มเด๋อครับโอ้ยตกใจเสียง อย่าเพิ่งเสียงเด๋อตอนนี้โอ้ยโอ้ยซ้ำซ้อนโอ้ย combo jump scare ผมโดน combo เพื่อ เปิดทำไมไม่มีอะไรเลยโอ้โหเจอแล้ว กุญแจ <coughs> จะทำกับพี่แบบนี้ขอร้อง เลน่าอย่า jump scare พี่ขอร้องพี่ก็หลานยายนะ เสียงเพลงก็ร้อนหลอนท่านผู้ชม เริ่มปั่นประสาทผมแล้วตอนนี้ โอ้ย เหนื่อยใจ ดูเซเลน่าทำกับผมดิผมก็หลานยายอ่ะ ผมเริ่มหลงทางแล้ว ท่านผู้ชมผมเริ่มหลงทาง เซเลน่าพี่ขอโทษที่ขโมยตุ๊กตา พี่ขอโทษ โอ้ยพี่ขอโทษ โอ้เอ้เนาะ ต้องไปตัดต่ออีกเกียรตัดต่อ <laughs> ขี้เกียจ หวังว่าเพื่อนจะไม่เรียกมาตอนเนี้ย ช่วงนี้เล่นแมปบูฮาเวนหน่อยเยอะด้วย จะหน่อยได้ไงอะเยอะมากเลยแหละ โอ้นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วที อันที่6แล้วครับท่านผู้ชม ผมเจออันที่6แล้ว เหลืออีก2ผมเหลืออีก2เริ่มงงทางแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ย ผมเริ่มงงแล้วเหมือนกัน นี่เรา โอ้ยอย่าทำแบบนี้ ไม่มีแผนที่ให้ดูด้วย เปิดมาแล้วนี่หว่า อย่าย้อนกลับมาที่เดิม ผมย้อนกลับมาที่เดิมอ่ะ ขอร้องอย่าจำสแกร์พี่ ไม่เอาไม่เอาแล้วพี่กลัวแล้ว ขอร้องอย่าทำกับพี่อย่างนี้ พี่ขอโทษ เฮ้ย หลอนประสาทตอนนี้หลอนมากเลย ทางตันอีกแล้วโอ้ย ท่านผู้ชมเอาอีกแล้ว ตกใจได้ทุกวินาทีเลย มีทางไหนบ้างที่ยังไม่ได้ตรวจครับท่านผู้ชมจำได้ไหม ผมจะไม่ได้เหมือนกัน งงงงเริ่มงง ผมก็งง งงงง โอ้ โอ้ยเจริญสุดๆเลย ท่านผู้ชมผมก็ลืมทาง ผมลืม ช่วยด้วยท่านผู้ชมผมลืม น่าจะได้ตัดยาวๆเลยแหละ โอ้ยโอ้ยตกใจโอ้ยกำลังเงียบๆเลยโอ้ยเนาะ เดี๋ยวผมหาสมุดอันที่7เจอค่อยมาเจอกันใหม่นะ โอ้ แน่พี่เห็นนะพี่เห็นเหมือนกันนะ ผมเจออันที่7แล้ว เดี๋ยวผมเจออันที่8โอ้ยสวัสดี จำสแกร์ไม่หยุด พี่ขอโทษที่พี่ขโมยขนมน้องกินตอนนั้นนะพี่ขอโทษจริง โอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้ยทำไมมันต้องซ้ำอะไรซ้ำซ้อนขนาดนี้ ดูน้องหลอกผมดิ นี่ถ้าไม่ได้อัดเอาไว้นะ โอ้ โดน jump scare หลายตลบเกิน ท่านผู้ชมผมโดน jump scare มา20กว่ารอบแล้ว หัวใจจะวายทุกรอบ โอ้ย โอ้ยเจริญพรทางตันอีกแล้ว ผมว่าต้องหาอีกกุญแจหนึ่งนี่ไงเจอแล้วอีกกุญแจครับผมเจออีกกุญแจแล้ว ไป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  ไปกันเลย ผมจะได้เอาสมุดอันสุดท้าย นี่ไง นี่เจอแล้ว ทีนี้โอ้ยทำไมห้องไหนครับเนี่ย ไปที่ Exit door ใช่ไหม อย่าพี่ขอร้องอย่าทำกับนะอย่าทำกับพี่อย่างนี้ พี่หัวใจจะวายแล้ว โอ้นั่นไงเพื่อนผมชวนเข้าแมปแล้ว จบพอดีเลย โอ้เย้จบสักทีท่านผู้ชม โอ้ หัวใจก็จะวายเหมือนกัน จบสักที โอ้ยก็เป็นไงครับกับการเล่นสเลนดริน่าชั้นใต้ดินใน Roblox นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ บ๊ายบายครับทุกคน